บริษัทบอนกาแฟประเทศไทยจำกัด เปิดตัวแพ็กเกจถุงกาแฟใหม่เป็นครั้งแรก พร้อมเผยแนวคิดการบริหารงานที่คำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นที่ตั้ง ภายในงาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบ และร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในมุมมองของผู้ผลิต และจัดจำหน่ายรายใหญ่ ที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของตลาดกาแฟไทยที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เน้นการปรับตัวเพื่อตอบรับกับความต้องการของตลาด คู่ค้าและลูกค้าที่เปลี่ยนไป ภายใต้กรอบแนวคิด โฟร์ บี อันประกอบด้วย Be Passionate ดำเนินธุรกิจด้วย Passion Be Closer เข้าถึงลูกค้าให้ใกล้กว่าที่เคย Be There ค้นหาความรู้เพื่อคอกาแฟตัวจริงในมือถือคุณ Be Together พร้อมเคียงข้างธุรกิจคุณ
ก็เทรนด์กาแฟในปัจจุบันเนาะคนคนที่บริโภคอะค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะก็คือเขามีทั้ง passion แล้วก็องค์ความรู้ที่กว้างไกลขึ้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าตัวเลขสถิติของวงการกาแฟทุกวันนี้โดยเฉพาะกาแฟพิเศษอะค่ะก็เติบโตแบบสอง digit สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเองใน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 ฐานะที่เราเป็นบริษัทบอนกาแฟเนี่ยค่ะเราก็ต้องพัฒนาองค์ความรู้ของเราแล้วก็พยายามที่จะเข้าถึงบริโภคผู้บริโภคมากขึ้นเราก็มีสินค้าใหม่ๆอย่างถ้าเกิดที่เห็นอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นพวก การเปลี่ยน packaging ของเรานะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นพวกรสชาติใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งของเราที่เป็น Specialty Coffee อะค่ะที่ชื่อว่า Clace อันเนี้ยเราก็จะมีรสชาติใหม่ๆออกมาอย่างล่าสุดอะค่ะเราจะมีรสที่เป็น Barrel Age อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นรสชาติของกาแฟที่มีกลิ่นวิสกี้เข้าไปด้วยอยากจะฝากอย่างแรกเลยที่หวานบอกก็คืออยากให้ผู้บริโภคเนี่ยโหลดแอปบอนกาแฟของเราก่อนนะคะเราจะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของบอนกาแฟได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็เจอเราในทุกช่องทางได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทุกช่องทางจริง สุดท้ายค่ะพวกที่คลิปที่หวานบอกไปอะค่ะจะคอยอัปเดตพวกข้อมูลต่างๆให้กับผู้บริโภค